สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับ section ใหม่นะครับของทาง MYRO Gaming นะครับเป็น MYRO Gaming News นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับนัดจะมาพูดเกี่ยวกับข่าวสารนะครับ ถือว่าใหญ่ที่สุดภายในเดือนนี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าภายประมาณอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับ เราน่าจะได้ข่าวแบบเหมือนกับข่าวลือหรือ rumor มาต่างๆครับว่า World of Warcraft หรือเกม MMORPG ที่ดังที่สุดของแบบโลกนี้นะครับว่ากำลังจะเข้าสู่เกมมือถือนะครับ ซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับว่าจะเป็น World of Warcraft เพราะตอนแรกนั้นก็คิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะใช่เพราะว่ามันไม่น่า Blizzard ไม่น่าจะฆ่าเกมตัวเองอีกรอบหนึ่งในการที่จะเอาเกมที่ดีที่สุดของเขาเข้ามาในเกมมือถือนะครับ มันน่าจะเป็นการแยกกันหรืออาจจะเป็นเกมใหม่ไปเลย ซึ่งในมุมมองนัดแล้วก็สัญชาตญาณนัดมันก็ใช่นะครับ เพราะว่าเกมที่ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เกมแนวเก็บเลเวลหรือไม่ใช่เกมแนว MMORPG นะครับ จะเป็นแนวเหมือนกับ Tower Defense นะครับ แต่ทาง Blizzard เขาบอกว่าไม่ใช่ Tower Defense นะ เพราะเราไม่ได้ป้องกันป้อง ป้องกันป้อง ป้องกันป้อม มันเป็นการเหมือนกับโจมตีป้อมหรือโจมตีฐานของศัตรูก็คือ Tower Offense Offense แปลว่าโจมตีนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ เกี่ยวกับ trailer นะเพิ่ง drop มาเมื่อประมาณสักประมาณตี 1ตี 2เลยก็ว่าได้นะครับนัดก็มาดูนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วมาดู Live Reaction นะครับว่าเป็นยังไงนะครับไปดูกันนะครับ Pinball ตอนแรกถ้านัดไม่สปอยเลอร์เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเป็น pinball นัดก็คิดว่าเป็น pinball แต่คือบังเอิญแบบข่าวนี้มันมาเร็วไง Pay to win เป็นการบอกว่า pay to win เล็กๆ น้อยๆนะครับ ใส่เงินเข้าไปเพื่อที่จะ summon ตัวละครได้ Orc มี Orc แล้วก็มี Human แล้วก็มี Night Elf แล้วก็มี Gnome นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เคยเล่น .A อาจจะคิดว่า เฮ้ย อันนี้เป็น Gyromancer แล้วนี่เป็นเหมือน Dragon Knight แล้วนี่เป็นเหมือนกับ Axe และอีกอันก็เป็น Luna ใช่ไหมครับ แต่ที่จริงมันเป็นเหมือนกับเป็นตัวละคร representative ของแต่ละเผ่านะ นี่ก็เป็น Hogger นะครับ Hogger นี่ได้ถือว่าเป็น iconic monster ตัวแรกที่เราจะเจอนะครับ ก็คือเป็นเผ่าโนงอนนั่นเองนะ งอนนะมันอาจเสียงไงไม่รู้ว่ามันเป็นเหมือนกับเหมือนไฮยีน่าประมาณไฮยีน่าครึ่งคน อะไรเอ่ย มันออกแนวเหมือนกับย้อนอดีตไปเมื่อ10 ปีที่แล้วนะ เหมือนให้เกมเด็กน้อยเล่นนะ แต่คาดว่ามันน่าจะเป็นแค่ trailer นะ ไม่น่าจะมี gameplay ไปสิ ตุ่ม <laughs> อันนี้คือเหมือนเปรียบเสมือนว่าคือเราในการที่แบบคอย control ใช่ไหม ฮะอ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ trailer นะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง นัดมองนะ ตัว trailer เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ แต่มันจะมีเหมือนกับ Deep Dive Deep Dive ก็คือเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนัทจะทำคลิปเพิ่มขึ้นมานะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนัทจะพูดคร่าวๆเล็กๆสั้นๆก่อนนะครับว่าเป็นเกมแนวอะไรนะครับที่จะเข้ามาในมือถือนะ ซึ่ง Blizzard เนี่ยถือว่าเป็นเกมเหมือนกับเกมที่ 2 หลังจากปล่อยมาเพราะก่อนหน้านี้มันจะมี Diablo Immortal ที่จะมาวันที่ 2 เดือน 6 นี้นั่นเองครับจะเป็นเกมมือถือเกมแรกของ Blizzard เลยนะครับอันนี้ไม่นับที่เกมที่ Blizzard ซื้อนะที่จะเข้ามาในมือถือที่จะเข้ามาตลาดในมือถือของทาง Activision Blizzard นั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์นิดๆหน่อยๆนะครับว่าเกมมันเป็นแนวเกี่ยวกับอะไรแล้วเดี๋ยวนะจะเหมือนกับมี preview เกี่ยวกับ gameplay ให้ดูนะครับว่าในเกมเป็นอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ สำหรับตัวเกมของทางเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ได้เรียกว่า World of Warcraft นะครับเขาเรียกว่า Warcraft Arclight Rumble นะครับ เกมนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเหมือนกับคุ้นเคยเกี่ยวกับเกมแนว Tower Defense นะครับ เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ก็คือเหมือนกับเราสร้าง unit วางไปแล้ว unit มันก็จะเหมือนกับเดินไป auto แล้วก็ตีป้อมตีป้อมของฝั่งศัตรูนั่นเอง อันนี้เราจะไม่เหมือนกับตั้งป้อมเพื่อรอให้ monster เข้ามาใช่ไหมครับ น่าจะเป็นเกมแนวเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะKingdom Clash หรือว่า Clash of Titan อะไรพวกนั้นอ่ะไอ้ที่มันดังๆอ่ะครับก็คือเหมือนกับเรา deploy หรือเราปล่อย unit ไปแล้วก็ให้ unit ค่อยๆเดินไปเดินไปแล้วก็ไปตีป้อม ซึ่งแต่ละ unit ใช่ไหมครับแต่ละตัวละครมันก็จะมีความสามารถพิเศษ แล้วมันก็จะมีตัวละครเหมือนกับแนวพรีเมียมก็คือเหมือนกับเป็นหัวหน้าเผ่าของตัวละครนั้นๆ ซึ่งจะใช้โกในการซื้อเพื่อที่จะเขาเรียกอะไรนะปล่อยออกมาซึ่งอาจจะมีออร่า มี skill พิเศษอะไรเงี้ยเป็น passive effect นั่นเองครับ เดี๋ยวรายละเอียดเบื้องลึกถ้าเพื่อนๆอยากรู้สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวนะจะได้ทำวิดีโออันต่อไปให้เนาะก็จะเป็นเหมือนกับ เกมแนว Tower Defense แหละเพื่อนๆ น่าจะเคยเล่นแบบแนว Rumble อ่ะก็คือเราปล่อยตัวละครแล้วก็บอกให้มันตีตีแต่ความพิเศษของ Warcraft นะครับเขามีสิทธิ์แบบเขาเรียกว่ามี right ใช่ไหมมี right 100%เลยที่จะใช้ตัวละครของ World of Warcraft นะครับ ซึ่งตัวละครของ World of Warcraft เนี่ย อันนี้คือจุดแข็งของทาง Arclight Rumble เลยนะครับ อันนี้ในมุมมองนัดนะครับ เพราะว่า ด้วย background story แล้วก็ด้วยเกี่ยวกับความสามารถ แล้วก็ด้วยเกี่ยวกับ lore history ประวัติอะไรต่างๆนะครับ เราเห็นตัวนี้เราจะรู้เลย Orc มันต้องแบบถึกสาย strength แล้วก็สมมติเราเห็นพวก Guardsman ใช่ไหมครับเขาก็คือเหมือนแบบ Paladin หรือว่าเป็นเหมือนกับ Human ที่ใส่ชุดเกราะเรารู้เลยว่ามันต้องเป็นสายแทงมีออร่า มันเหมือนกับ มันเข้าไปอยู่ใน subconscious หรือว่าจิตใต้สำนึกของเราแล้วถ้าเราเห็นตัวละครนี้อ่ะโอเคเป็นสาย AGI เป็นสายที่ว่องไวนะเป็นสาย strength เป็นสายอะไรอย่างนี้ครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ได้เปรียบมากๆของทาง Blizzard นะครับอันนี้ในมุมมองนะเพราะแต่ละตัวละครมันจะมีความ unique หรือมีความเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับความพิเศษและความโดดเด่นไปในตัว แล้วก็ตัวเหมือนกับหัวหน้าเผ่าไม่ว่าจะเป็นใจนานักเวทใหญ่ หรือว่าจะเป็นทางด้าน Black Hand หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ตัวละครที่เขาจะเพิ่มขึ้นมานะครับมันจะมีความสามารถพิเศษที่แบบคอยที่จะ buff ตัวละครต่างๆ แล้วก็อาจจะมีเหมือนกับ combo ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นแนวเหมือนกับเขาเรียกเกมอะไรนะ มันน่าจะคล้ายๆเกม Arcade ใน .A2 เลย อันนี้ในมุมมองนั้นนะน่าจะคล้ายนั้น แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นเกมอะไรนะ ที่มันดังๆอ่ะไอ Chess ใช่ไหมไออะไร Chess Chess สักอย่างอ่ะเกมนั้นแหละน่าจะคล้ายๆกันก็คือ ถ้าสมมุติเราเล่นตัวละคร 5 ตัวในเผ่าเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะมี buff นะคิดว่ามันน่าจะเป็น synergy หรือความแบบ combo อะไรในแนวนั้นนะครับ อันนี้ในมุมมองนัดนะเดี๋ยวนัดจะปล่อยให้เพื่อนๆดูเกี่ยวกับรูป gameplay ต่างๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นข่าวสั้นๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะลงทะเบียนนะครับ เกี่ยวกับ beta นะครับดูได้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวนัดจะแปะลิงก์ไว้นะครับสำหรับใครที่มี ID เหมือนกับทาง Blizzard อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่ไป pre-regis สำหรับ close beta มันจะ close beta ก่อนนะ ยังไม่มี open beta นะครับ และนัดคาดว่าเท่าที่นัดเข้าไปดูเนี่ย มันน่าจะเอื้ออำนวยเกี่ยวกับเขาเรียก Android มากกว่า iOS เพราะตอนนี้ทาง iOS ยังไม่มีให้คลิกนะครับ แต่ทาง Android มีให้คลิกเหมือนกับ pre download ไว้แล้วนะครับแต่สำหรับใครที่มี ID ทางด้าน Blizzard แล้วก็ไป pre-regis สำหรับ close beta นะครับ ซึ่ง close beta เขาบอกว่าเร็วๆนี้แน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆอยากติดตามข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับเกม MMORPG นะครับ เร็วและลึกนะครับ ก็สามารถกด subscribe ให้กับ MYRO Gaming นะครับ ยังไงเดี๋ยวนัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนัดจะปิดท้ายด้วยเกี่ยวกับ gameplay ของทาง ArcLight Rumble นะครับไปดูกันเลยนะครับ